สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวนี้นะครับ เป็นข่าวของเป๊ปกับทางด้านโรดี้ เป๊ปยินดีโรดี้คัมแบ็กช่วยเหลือกระตุ้นลูกทีมปิดจ็อบคว้าตั๋ว UCL เป๊ป กัวเดียล่าแสดงความยินดีอย่างมากนะครับกับการกลับมาของทางด้านโรดี้หลังหายหน้าไปนานกว่า 8 เดือนโดยได้ลงเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเกมในการเอาชนะบอร์นมัธ 3-1 ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับเขาได้กล่าวอย่างนี้ว่านี่คือข่าวที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับเราการได้โรดี้กลับมาคือสิ่งสำคัญเขาคือนักเตะคนสำคัญของทีมและวันนี้เราได้เจอกับคู่แข่งที่เคยสร้างปัญหาให้กับเราในเลกแรกแต่ว่าเราก็สามารถเอาชนะได้ในเกมนี้ในขณะที่แมนซิตี้นะครับก็ขยับเข้าใกล้ตั๋ว UCL เต็มทีโดยเกมสุดท้ายของฤดูกาลจะบุกไปเยือนทางด้านฟูแล่มนะครับขอเพียงไม่แพ้นะครับก็จะการันตีตั๋วไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทันทีนะครับไม่ว่าจะเสมอหรือชนะเท่านั้นนะครับแต่ห้ามแพ้เลยนะฮะเขาได้กล่าวต่อนะครับว่างานของเรายังไม่จบเรายังมีอีกหนึ่งเกมสำคัญที่รออยู่คือการเยือนฟูแล่มเราต้องโฟกัสเพื่อบรรลุเป้าหมายให้ได้นี่นะครับเป็นการบอกของทางด้านเป๊ป กัวเดียล่านะครับบอกว่ายินดีมากนะครับที่โรดี้นั้นกลับมาสู่ทีมนะครับมาช่วยทีมได้แล้วก็เน้นย้ำนะครับให้ปิดจ็อบในเกมสุดท้ายที่เจอกับฟูแล่มเพื่อสิทธิ์ในการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้ามาดูข่าวต่อมานะครับข่าวที่2ฮาแลนด์รับเคยเฝ้าตามดู KDB ฝันเป็นจริงได้มาเล่นร่วมกันเออร์ลิงฮาแลนด์กล่าวคำอำลาอวยพรให้กับเควิน เดอบรอยน์หลังสโมสรจัดคลิปวิดีโอรวมนักเตะและอดีตเพื่อนร่วมทีมโดยกล่าวว่าตัวเขาได้เฝ้าติดตามดู KDB เล่นอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่ยังไม่ย้ายมาซิตี้และตั้งตารอว่าวันหนึ่งจะได้เล่นร่วมกันในที่สุดฝันก็เป็นจริงเขาได้กล่าวว่าทุกคนในแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความสุขอย่างมากที่คุณได้มาอยู่สโมสรแห่งนี้ก่อนที่ผมจะย้ายมาที่นี่ผมติดตามเฝ้าดูคุณเล่นอยู่บ่อยๆและผมตั้งตารอที่จะได้เล่นร่วมกับคุณสักครั้งสุดท้ายวันหนึ่งผมก็ทำมันได้สำเร็จมันน่าอัศจรรย์มากๆผมมีความสุขที่สุดและต่อจากนี้ผมขอให้คุณและครอบครัวมีความสุขโชคดีกับทุกอย่างพวกเรารักคุณแฟนๆแมนซิตี้ก็รักคุณดูแลตัวเองด้วยนะนี่นะครับเป็นคำกล่าวอำลาของทางด้านเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับสู่เควินเดอบรอยน์นะครับนักเตะรุ่นพี่นะครับเขาบอกว่าครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะย้ายมาแมนซิตี้เนี่ยเคยเฝ้าดูการเล่นของเควินเดอบรอยน์แล้วก็ใฝ่ฝันนะครับว่าสักวันหนึ่งจะได้เล่นร่วมกันและในที่สุดนะครับการย้ายมาเล่นให้กับแมนซิตี้ก็คือฝันที่เป็นจริงนี่ก็เป็นข่าวของเออร์ลิงฮาแลนด์กับเควินเดอบรอยน์นะครับมาดูข่าวที่3กันต่อกิฟไว้เตรียมลาทีมซัมเมอร์นี้ฟอเรสต์ขอค่าตัว70ล้านปอนด์ผู้เล่นในทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชื่อว่ามอร์แกนกิฟไว้มิดฟิลด์ตัวรุกคนสำคัญของทีมเตรียมอำลาสโมสรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ท่ามกลางความสนใจจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รายงานจาก Daily Mail ระบุว่าฟอเรสต์นั้นได้ตั้งค่าตัวแข้งวัย 26 ปีไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์และหากมีการขายเกิดขึ้นวูลแฮมตันทีมเก่าของเขาก็จะได้รับส่วนแบ่ง 10% จากกำไรที่ได้ตามเงื่อนไขในสัญญานะครับ นี่นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของมอร์แกนกิฟไว้นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะกองกลางที่แมนซิตี้นั้นจับตาดูอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้ได้ถอนสมอจากดีลของเวิร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูข่าวสุดท้ายของ EP นี้นะครับเควิน เดอบรอยน์เลือกแล้วประกาศไม่เล่นให้กับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีก ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเควินนะครับ ทีมเดียวเท่านั้นนะครับเควิน เดอบรอยน์นั้นได้ประกาศอำลาตัดสินใจอย่างชัดเจนนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ย คือทีมสุดท้ายของเขาในพรีเมียร์ลีกนะครับเขาจะไม่เล่นให้กับทีมไหนในพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับแต่ว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นที่อยู่นอกลีกนะครับก็ต้องไปรอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางด้านเควิน เดอบรอยน์เลือกที่จะย้ายไปอยู่กับทีมไหนครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดใน EP นี้ที่ได้นำมาอัปเดตนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน EP นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ